วันนี้วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ตีหนึ่งยี่สิบนาที ดูครับ ควันหมอกที่ไหลออกมา ตอนนี้ผมกำลังอยู่กลางหมอกเลยครับ ทุกท่าน ถามว่าสวยไหม เหมือนเราเห็นเมฆไหล ไหลมาเรื่อยๆนะครับ เมฆไหลมาไหลมาเห็นไหมครับ ไอหมอกไหลมาเรื่อยๆเลยครับ ไหลมาเรื่อยๆเลยครับ สุดยอดมากๆ ดูด้านนี้ครับ คงไม่ต้องบรรยายนะครับ โอ้ พระเจ้าหมอกทั้งนั้นเลย ดูรถบรรทุกครับ ขับมาไฟส่องมีแต่ควัน เห็นไหม นั่นแหละที่ผมกำลังจะบอก ดูดูดู โอ้โห ดูไอครับ ดูไอดูควัน โอ้โห เห็นหรือยังชัดๆเลย สวยๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูใหม่นะครับ รีวิวหมอกสวยๆหน้าหนาว ผมจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีนะครับ โอ้ เหมือนเหมือนเลย เหมือนเลย เหมือนก้อนเมฆครับ มันจะไหลมา ข้างล่างจะไม่มีอะไร โอ้ นี่นี่ก้อนข้างบนไหลมาแล้ว ไหลมาแล้ว ไหลมาเรื่อยๆครับ ไหลมาเรื่อยๆ ตรงนี้ไหลมาแล้ว ไหลมาแล้ว ไหลมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ไหลมาเรื่อยๆ เราดูภาพดีๆ ไหลมาเรื่อยๆครับ สวยงามมากๆเลยครับ โอ้ ไหลมาเหมือนเมฆเลยครับ ไหลมาแล้วครับ โอ้โห ไหลมาแล้วครับ ไหลมาเรื่อยๆครับ เข้มขึ้น เข้มขึ้นครับ ไหลมาเรื่อยๆแล้วครับ ไหลมาเรื่อยๆแล้วครับ ดูนะครับ ดูก้อนเมฆจะเป็นไงครับ โอ้แยกครับ ตรงนี้แยกตัวกันเลยครับ ตรงนี้แยกตัวเลยครับ โดนลมจากรถยนต์พัดนะครับ โอ้โห เห็นสดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เมฆมีตรงนี้สูง แล้วก็มาตรงนี้ครับ นี่คือสวรรค์บนดินนะครับ เราเหมือนกับเราไปอยู่บนยอดเขายอดดอยนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่ว่าภูเขาทำไมเมฆมันถึงเข้ม เพราะภูเขามันจะเฉียงขึ้นเนาะ พอมันเฉียงขึ้นแบบนี้ ไอน้ำที่ไหลมาครับ มันจะไหลมารวมกัน เสร็จแล้วมันก็จะไหลขึ้นข้างบน แล้วก็กลายเป็นก้อนเมฆ แล้วก็ไหลผ่านไป นี่คือเหตุผลที่ว่าไอน้ำจากข้างล่างตรงเนี้ยไหลขึ้นก้อน ไหลขึ้นบนเขา ไอน้ำนะ จากข้างล่างเนี่ยไหลเสร็จแล้วก็มาขึ้นภูเขา เนินภูเขาเป็นแบบนี้ แล้วพอไอน้ำทั้งหมดมันไหลขึ้นไปแล้วมันรวมกัน มันก็เลยกลายเป็นก้อนเมฆหนาๆ แล้วก็ลอยบนท้องฟ้านั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เราเห็นจริงๆแล้วก้อนเมฆอยู่บนดิน ก็อยู่ตรงนี้นี่เอง สวยมากๆครับ ไหลไปเรื่อยๆ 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 สุดยอดครับ ว้าว โอเคนะครับ